สำหรับตัวหนูมองไปในเรื่องของอนาคตมากกว่าค่ะ แต่ว่าณตอนนี้เรายังอยู่ในสัญญากับแม่ปุ้ย แล้วก็เหมือนว่าเราก็ยังเป็นเด็ก tpn อยู่ค่ะ ก็ต้องทำงานตรงส่วนของ tpn ให้เต็มที่ แต่ในส่วนนั้นก็ต้องไปดูในอนาคตอีกรอบ อืมไม่ได้รู้สึกถึงตรงนั้นค่ะ รู้สึกว่าในทุกๆ moment ที่เราได้เป็น missuniversethailand เราทำเต็มที่ในทุกๆหน้าที่แล้วค่ะ ก็ต้องรอดูว่าในอนาคตถ้าสมมติว่ามีโอกาสได้เข้าร่วมงานหนูทำอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าไม่ได้เข้าร่วมยังไงก็ไม่เป็นไรเราเต็มที่ในบทบาทตรงนี้ก็ได้ค่ะอ่าถ้าสมมติว่าทุกอย่างเคลียร์หมดจริงๆใจแอนนาก็อยากไปแหละ เพราะว่าอย่างที่พี่ๆบอกกันว่าเราก็เติบโตมาจาก missuniversethailand ใช่ค่ะ แล้วรู้สึกว่ารุ่นน้องทุกคนเราไม่ได้แบ่งว่าแบบเอ้ยโตมาจากคนละคนละคนคนละเขาเรียกคนละครอบครัวอย่างเงี้ยเออเรามองว่ามันเป็นเวทีด้วยกันที่จริงแบบแอนนายินดีมากๆถ้าจะได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะได้มาแนะนำหรือว่าได้มา cheer up รุ่นน้องคนต่อไป แต่อย่างที่บอกไปว่าบางอย่างเรา control ไม่ได้ค่ะ ต้องขึ้นอยู่กับที่ผู้ใหญ่ด้วย จริงๆหนูก็เพิ่งเห็นข่าวพร้อมพร้อมทุกคนเหมือนกัน
เซอร์ไพรส์ไหมสำหรับตัวอแมนด้าเอง
ก็นี่ไม่ไม่เซอร์ไพรส์ไหมอ่ะก็นิดนึงเพราะว่าเราไม่รู้เรื่องอะไรมาก่อนแบบรู้พร้อมพี่ๆทุกคนคิดว่าหลายๆคนก็เซอร์ไพรส์เหมือนเราเหมือนกันเออสำหรับตัวหนูมองไปในเรื่องของอนาคตมากกว่าค่ะ แต่ว่าณตอนนี้เรายังอยู่ในสัญญากับแม่ปุ้ย แล้วก็เหมือนว่าเราก็ยังเป็นเด็ก tpn อยู่ค่ะ ก็ต้องทำงานตรงส่วนของ tpn ให้เต็มที่ แต่ในส่วนนั้นก็ต้องไปดูในอนาคตอีกรอบ
ตัวอะไรยังมีสัญญาอยู่
มีมีมีค่ะ ปกติใช่ใช่ไม่ค่ะอันเก่าอันเก่าเพราะหนูเพิ่งปีสองสองเอง ยังไม่ครบสามปีเลย
พี่คิดว่านานพี่คิดว่านานแล้วตอนเนี้ย
วาย
เรื่องเรื่องเหลืออีกเยอะไหมจ๊ะ
ไม่เยอะไม่เยอะค่ะ ก็ปีนี้แต่ว่าแอนนากับแม่ปุ้ยก็ปกติดีเป็นแม่เป็นลูกกันอยู่ค่ะใช่ก็ไม่รู้สึกอะไร <laughs> ก็รู้สึกว่าอย่างที่บอกไปมันเป็นเรื่องของอนาคตจริง ๆ ค่ะ แต่ว่าเราก็ไม่เคยลืมว่าเรามาจากเวทีไหนอยู่แล้วค่ะใช่ก็ฝากติดตามด้วย เราเราก็ทำได้แบบทุกบทบาทอยู่แล้ว แต่อย่างที่บอกไปว่าหนูเต็มที่ในทุกหน้าที่อยู่แล้วแหละ อยู่ที่ว่าโอกาสนั้นจะเข้ามาได้ไหมหรือว่าเข้ามาได้เมื่อไหร่อย่างเงี้ยค่ะแม่ปุ้ยอยู่ไหนคะอยู่ถามแม่ปุ้ย
ยังไม่มา
อ๋อ ใช่ หนูก็ต้องอยู่ที่ในอนาคตมันไม่ใช่แค่ฝั่งแม่ปุ้ยอย่างเดียว ก็ต้องเป็นฝั่งคุณณวัฒน์ด้วยเหมือนกันใช่ค่ะไม่เคยเลยค่ะ มีแค่แบบนานมากๆแล้วก่อนหนูประกวดเนี่ยค่ะแบบเจอผ่านๆก็มีแบบสวัสดีแต่แต่พี่ณวัฒน์น่าจะจำหนูไม่ได้นานมากค่ะนานมาก หลังจากนั้นก็ไม่ได้มีโอกาสได้เจอกันเลยค่ะอืมไม่ได้รู้สึกถึงตรงนั้นค่ะ รู้สึกว่าในทุกๆ moment ที่เราได้เป็น missuniversethailand เราทำเต็มที่ในทุกๆหน้าที่แล้วค่ะ ก็ต้องรอดูว่าในอนาคตถ้าสมมติว่ามีโอกาสได้เข้าร่วมงานหนูทำอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าไม่ได้เข้าร่วมยังไงก็ไม่เป็นไรเราเต็มที่ในบทบาทตรงนี้ก็ได้ค่ะยังยังเลยค่ะ
ถ้าหนูยังไม่ได้
เพราะว่าเหมือนคิดไม่นาน
แม่แม่เพิ่งกลับมาแต่
ใช่ใช่ใช่ไม่นานมานี้ด้วย อ่าถ้าสมมติว่าทุกอย่างเคลียร์หมดจริงๆใจแอนนาก็อยากไปแหละ เพราะว่าอย่างที่พี่ๆบอกกันว่าเราก็เติบโตมาจาก missuniversethailand ใช่ค่ะ แล้วรู้สึกว่ารุ่นน้องทุกคนเราไม่ได้แบ่งว่าแบบเอ้ยโตมาจากคนละ คนละคนคนละเขาเรียกคนละครอบครัวอย่างเงี้ยเออเรามองว่ามันเป็นเวทีด้วยกันที่จริงแบบแอนนายินดีมากๆถ้าจะได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะได้มาแนะนำหรือว่าได้มา cheer up รุ่นน้องคนต่อไป แต่อย่างที่บอกไปว่าบางอย่างเรา control ไม่ได้ค่ะ ต้องขึ้นอยู่กับที่ผู้ใหญ่ด้วย
มาเช็คกับอแมนด้าเจอกับอแมนด้าบ่อยๆอย่างเงี้ยได้คุยกันบ้างไหมพวกเนี้ย
ไม่ได้คุยเลยที่จริงหนูก็เพิ่งเห็นข่าวพร้อมพร้อมทุกคนเหมือนกัน
เซอร์ไพรส์ไหมสำหรับตัวอแมนด้าเอง
ก็นี่ไม่ไม่เซอร์ไพรส์ไหมอ่ะก็นิดนึงเพราะว่าเราไม่รู้เรื่องอะไรมาก่อนแบบรู้พร้อมพี่ๆทุกคนคิดว่าหลายๆคนก็เซอร์ไพรส์เหมือนเราเหมือนกัน
ก็ต้องรอดูอีกหนึ่งปีเนอะเพื่อเราจะได้ไปการไปร่วมงานกับอะไรอย่างไรค่อยว่ากัน
ใช่ฝากติดตามด้วย
อ่ะ
จริงๆมีหลายเวทีไหมคะที่ติดต่อมาว่าแบบอยากให้เราไปร่วมงานด้วย
ตอนแรกมีเป็นเหมือนเป็นจังหวัดอะค่ะใช่ค่ะเหมือนเขาอยากให้เราเป็นคณะกรรมการแต่พอเกิดเรื่องขึ้นก็ก็โทรมายกเลิก ประมาณแต่ว่าเวทีแม่ปุ้ยก็มีมีอีกเยอะค่ะใช่ที่ที่ได้ร่วมงานใช่ค่ะอ่าเพิ่งได้หนูเพิ่งรู้ตอนที่อยู่ในนี้เอง
ได้คุยกับคุณแม่แอลหรือยังคะ
ยังยังไม่ได้คุยเลยค่ะใช่
ส่วนตัวแอนนาไม่ได้ไม่ค่อยได้สนิทกับแม่แอล
ไม่เหมือนว่ามาในจังหวะคนละกับแม่แอลด้วยค่ะใช่ค่ะก็เลยยังไม่ได้คุยกันใช่
รู้สึกอย่างไรบ้างที่เขาบอกว่าแบบประมาณว่าเขาติดต่อทางนู้นไปก่อนแต่ว่าทางนี้ก็เพิ่งจะมาเสริมอะไรอย่างเงี้ย
อืมเรารู้แค่หน้าที่ว่าเราต้องมาวันนี้อะค่ะใช่ก็เลยยังไม่ได้รู้ต้นตอเท่าไหร่แล้วก็ทำหน้าที่ของเราเต็มที่แล้วใช่
งานได้
ร่วมงานได้หมดใช่ไม่ต้องไปทีนางงามก็ได้
ไม่
อ่า
จะเป็นคนที่ปาไหมจ๊ะ
ก็ <laughs> ก็ได้พิธีกรที่ปาอะไรก็ได้ไงพี่จ๋าอยู่ข้างหลังเอง
ล้อเล่นล้อเล่น เออแต่ของพี่จ๋าอยู่ไหมปา
พี่จ๋ามาพี่จ๋ามา
พี่จ๋ามาอยู่บนเวทีเออ
แต่ไม่คิดที่จะแบบว่าเขาเรียกว่าลดทูอะไรไหมเพราะโอปอโอปอเขาเห็นมันก็ไม่ได้คนแต่งแต่งตั้ง
หนูว่าหนูไม่น่ากลับไปเป็นนางงามได้แล้ว <laughs> หนูต้องเป็นเวทีไหนอย่างหนูต้องเป็นเวทีไหนภาพจำแล้วลาเล่ลาเล่ค่ะตลกค่ะ
เธอเป็นนางตลก